เอาน้องนี้น้องกันมา ขี่ม้าแล้ว เหมือนพี่บีมเลย ใช่ไหมครับ โอ้ทำหน้าตั้งตั้งใจมากเลย โอเค พี่ม้าพาน้องกันเดินไปดีๆนะครับ น้องกันกอดดีๆกอดดีๆ เนี่ยวนแถวนี้ก็พอแล้วครับ เงี้ <laughs> โอ้โหโยกเชียว กอดดีๆนะ ไม่ต้องไปไกลหรอกเอาแถวนี้แหละให้ลูกได้ขี่ก็พอ พี่ม้าจะฉี่พี่ม้าจะฉี่ น้องกันบอกพี่ม้าฉี่ได้เลยบอกเลย อ่าน้องเดินดีๆนะครับ เย้ เงี้ยวอะไรวิ่งผ่านเรา <laughs> ไปแล้ว พี่ม้าอืออื้อ
Oh no!
พี่ม้าอืออื้อแล้ว น้องแอนพี่ม้าอืออื้อ <laughs> อ่า โอ้ยเก่งมากเลย ว้าว ไปตามกันไปดู ไปดูซิน้องกันจะขี่ม้าไปถึงที่ไหนนะครับ เอ้าพี่ม้า ปล่อยของอีกแล้วน้องกัน วันนี้เราพาน้องกันมาเที่ยวทะเลกันนะครับ เราอยู่ที่หาดเขาตะเกียบนะครับ พาน้องกันมาขี่ม้า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มาถึงไหนแล้วครับเนี่ย เอ้า นู่นไง เห็นแล้ว ใครกันนะ อยู่บนหลังม้าเนี่ย เราไปดูกันดีกว่า นั่นไง เห็นไหมครับ เดินมานั่นไง เดินมาแล้ว ใช่น้องกันหรือเปล่า อ้าว ใช่จริงๆด้วย ใช่น้องกันจริงๆด้วย ขี่ม้ามาแล้ว ว้าว เก่งมากเลย โอ้ย ควบคุมม้าเองด้วย ว้าว เก่งมากเลย เยี่ยมมาก นี่ขี่ม้าเบอร์สอง ไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะครับ นี่ ไปดูกัน ขี่ม้าเลียบชายหาดนะครับ นี่ มีคุณลุงอยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลปลอดภัยครับผม โอเค ตามไปดู